ไซส์กิโลครับ ไซส์โลทำงาน เมื่อกี้ผมเลาะๆ ใส่นะครับ กินนำหลังครับพี่น้อง ปลาหยังน้อครับ โอ้ ปลาค่อครับ ไซส์นี่หลายนะครับพี่น้อง ไซส์นี่หลาย ไซส์นี่หลายครับนี่ ถืกอีกแล้วครับพี่น้อง เมื่อกี้ถืกอยู่หลังนั้นนะครับ เที่ยวนี้มาถืกหลังนี้นะครับ โอ้ย ปลารุ่นนี้หลายนะครับนี่ ปลาค่อน้อยรุ่นนี้หลายนะครับ ปลาใหม่เนี่ยแหละพี่น้อง ส่ำนี้ปิ้งกำลังแซ่บๆ เลยนะครับ รุ่นบ่ใหญ่แฮง หลังนี้มีอาการอีกครับ โอ้ กินดีแฮงพี่น้อง เพิ่งเสียบแล้วนะครับ โอ้ ตัวบ่ใหญ่แฮง รุ่นนี้หลายนะครับพี่น้อง หลังนี้ถืกอีกแล้วครับพี่น้อง ปลาตัวบ่ค่อยใหญ่นะครับ โอ้ มีแต่ตัวส่ำนี่ มีตัวส่ำนี่นะครับ กินดีแฮง เอาอีกแล้วครับพี่น้อง มีตัวบ่ โอ้ย มีตัวครับ มีตัว โอ้ย แต่ตัวบ่ใหญ่นะครับ โอ้ย ปลารุ่นส่ำนี้นะครับ หลายแฮงนะครับ ผมยังเสียบเบ็ดบ่เบิดนะครับนี่ กินนำหลังล่ะ นี่ตัวที่ห้านะครับนี่ ตอนที่ผมเสียบเบ็ดไปฝั่งพุ้นนะครับ ผมได้ยินเสียงคือจั่งปลามันกินเบ็ดนะครับ ได้ยินเสียงไกลแฮงนะ หลังนี้มีอาการน่าจะเป็นตัวนี้แหละ คิดว่านะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ว่าเป็นปลาหยังครับ อุ้ย อุ้ย ใหญ่นะครับ ตัวนี้ใหญ่นะ อุ้ย ใหญ่นะครับพี่น้อง ไซส์กิโลครับ ไซส์โลทำงานพี่น้อง นี่ครับ เอาอยู่ครับ เบ็ดตากะ อุ้ย พี่น้อง เกือบหลุด หลุดพอดีครับพี่น้อง กับเบ็ดตากามานะครับ อาจจะอยู่ประมาณโลนิดๆ นะครับ คิดว่าตัวนี้ ประมาณโลเอ็ดโลสองนี่แหละครับ หลังนี้ก็ถืกอีกแล้วครับ โอ้ย แต่ตัวบ่ค่อยใหญ่นะครับ โอ้ย กินเข้าในท้องเลยพี่น้อง จังบักสัง ถึงเวลายามนะครับท่านผู้ชม อุ้ย นี่บ่เนาะ หลุดบ่ มีบ่ หลุดบ่
แม่น
โอ้ย หลุดเนาะ เสียดาย โอ้ย งูหลายกินนี่
ปลานะ
โอ้ย ปลาติดบ่เนี่ย แม่นบ่
แม่น
โอ้ย อีหลี ใหญ่บ่ ปลดเนี่ย โอ้ย กินพี่น้อง อ่ะ จะให้บ่าวนุนะครับ ค่อยๆ ยับเด้อ หลุดเด้อ ได้บ่ ใหญ่บ่
บ่
โอ้ย ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ ตัวกำลังงาม ปลาใหม่บ่
ปลาหัวปี
หึ
ปลาหัวปี
รุ่นนี้ได้เลยห้าตัว พี่น้องครับ แต้มแรกครับ
กินปลาเข็งบ่
ปลาเข็งนั่นละ เป็นจั่งใดหนู โอ้ อุ้ย ข้างหน้าก็ใส่ มาจับมัน โอ้ย อย่าว่าหลุดเข้าไปหนู ดึงขึ้นมั้ง โอ้ย หลุดอีหลีหนู ตัวข้างหน้าก็ติดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเอาตัวข้างหน้าก่อนปะ
หลุด ไอ้เนี่ย เอามามึง เดี๋ยวเสียบ
ตัดเป็นเปลี่ยนเลย รู้สึกจะติดนะครับพี่น้อง ครับ เอาขึ้นไปโลด ครับ หลุดครับพี่น้องตัวนี้
โอ้ย หามันก็เปียกครับ
<laughs> มันจะปลดปลาคอใหญ่ข้างหน้า นั่นเป็นยังไง
ตัวตาย
อยู่ดี ติดสองหลังซ้อนกันเลยหนูพุ่นตัวหนึ่ง โอ้ย บักนี้ใหญ่เด้อไอ้ว่าเนี่ย หลังนี้ก็ติดนะครับพี่น้อง เพราะว่าวางกระสังลงก่อนซะไอ้ว่า เออ อุ้ย มึง มันหยุ่มพุ่น ไอ้เหี้ยบักนี้ไอ้ว่า นี่บ่
งาน
โอ้ย อันนี้ก็บักใหญ่เนาะ เดี๋ยวไปเอาดึงตัวนั้นขึ้นมาอีกก่อน ข้าวหนึ่ง ครับ ตัวนี้ก็ติดอีกครับพี่น้อง โอ้ งามอยู่
ใส่ด้วยกัน ตะปูเขาเกือบ
ใส่สวยนะครับ กินเลี้ยงหลังนะครับ สามหลังถืกสองตัวนะ อยู่สองตัว ครับ สองตัวรู้เรื่องเลย
ตัวใหญ่ที่เบ็ดอวนนี่
โอ้ย กินเลิกบ่จักไงวะ เออ บ่เลิกปานใด ปลดนะครับ อู้ ใส่นี่หลาย ใส่นี่ ปลาไหมนี่อ้ายว่าเนาะ
เนี่ย ปลาหัวปี ปลาฝนมาแรก
ๆ ปลาแต่นาปังพุ้นเนาะ
เนี่ย
ตัวนี้งามอยู่นะครับท่านผู้ชม
ปลาปีกายทุกคน คิดว่า ปลาถ่ายปีปีกาย
สวยครับ เบ็ดที่ใส่นะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นตาฉลามดำนะ เอ้ย ตาฉลามแดงนะครับ เบอร์ 16 ครับ รู้เรื่องเลยนะครับ โอ้ย หนู โอ้ย อยู่ โอ้ย เนี่ย นึกว่าตัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย หมูบนึกว่าตัวบักใหญ่ ว่ามันตัวละโล ค่อยๆ ดึงจะหลุด
ขวางอะ
ไอ้เลยนึกว่าตัวบักใหญ่เด้อ ไอ้ว่าโลมีแท้ละเมื่อกี้ดิ <laughs> หมูบปะน่ะเนาะ ใส่นี่หาตัวโลเนาะ ครับท่านผู้ชม ก็ยามมาได้สักพักนะครับ ประมาณ 40 หลังนี่แหละ คิดว่า ครับ นี่ตัวนั้น เหยื่อปลาเข็งน้อยเบิดนะพี่น้อง ก็สิเสียบเหยื่อกะปูนะครับ กะปูหลายซะเหลือเกินนะพี่น้องอยู่นี่ อ่ะ เดี๋ยวจะให้บ่าวนุเพิ่นไปเสียบนะครับ ซื้อหน่อยลูก เออ นั่นแหละ เป็นเที่ยกลางนั่น นะครับ ดีๆ นะครับ ปัดเป็นเปลี่ยนก็ยังดีนะครับ กะปูนะครับ อย่าให้มันขึ้นบนนะครับ เออ พอ นี่หลังนี่ไหม นี่ป่ะ โอ้ย อ้าปากยังแวงอยู่ลุ่มพุ่น
ตุยบ่
เออ ตุยซ้ำบ่ ตัวงามอยู่ดิ ตัวนี้ ตัวใหญ่ป่ะ
บ่ บ่ปานกัน
ตุยไปแล้วครับพี่น้อง เพิ่งตายมั้งเนาะ
นั่น นั่นเลย
เห็นบ่ ไอ้ว่าล่ะ มันจะมากินซื่อๆ นี่ นี่ครับพี่น้อง
คนหน่อย คนหน่อย
โอ้ ที่โลตัวเดียวอีหลีป่ะ ครับ ตุยไปแล้วครับพี่น้อง ไปปิ้งเฮา ปิ้งได้อยู่เนาะ เพิ่งตาย